จบอีกหนึ่งชุดครับ All New สองพันยี่สิบ เป็นงานตัวถูกฮะตัวงานตัว สแตน เหล็กเหลือ ราคาหมื่นสี่ครับชุดนี้ ลูกค้าเพิ่มโซ่เลทเป็นพันหนึ่ง หมื่นห้าเนี่ยฮะเหล็กเหลือ หัวเลทราคาหมื่นสี่ ถูกและดีมีที่ผมนะฮะนานๆมีทีนะไม่ได้มีบ่อยเราต้องรอให้จำนวนเหล็กที่เหลือ อันแรกชุดก่อนถึงจะมาทำคอกได้ สั่งได้ครับต้องรอเวลาประมาณสัก สองสามอาทิตย์นะฮะ สามอาทิตย์สี่อาทิตย์รอได้ถ้าลูกค้ารอได้จัดการให้ได้ราคาหมื่นสี่มีอะไรบ้างเนี่ยฮะหมื่นสี่จะได้หัวเลท ครับ ราวข้างสเลด บนล่างแล้วก็จับท้ายสเลด แล้วก็กรท้าย แซมเลดย้อยท้ายเป็นเลดตรงนี้แหละฮะ ราคาจับต้องได้ครับ โอเคจะมีการเจาะใส่ออดบูทให้เรียบร้อยอย่างดี ของถูกก็รับประกันห้าปีมันฮะ โอเคตรงงานแล้วเรียบร้อย อย่างรอ แล้วก็ออกเลย